อันนี้คือด้านในครับ บรรยากาศสวยมากเลย นี่จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะเขาเรียกอะไรนะหนู เรียกอะไรนะ
โหวต
หัวโหวต ที่เขาเป่า นี่ ก่อนจะมาประกอบเป็นตัวครับนี่แบบนี้101 101ครับ โอ้บรรยากาศข้างในสวยเลย ในทางขึ้น เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปข้างบนครับ โอ้บรรยากาศ อันนี้ที่เขาก่อสร้างครับ นี้จะเป็นจุดสแกนครับ ตรงนี้จะเป็นลิฟต์ ที่จะขึ้นไปครับ
ชั้นไหนที่ชมชั้นนี้เสร็จแล้วเดินต่ออีก4ชั้นประตูหน้าลิฟต์นะคะ
อันนี้ ชั้น31ครับ
ออกมาได้เลยค่ะ
โอ้ โอ้เมืองร้อยเอ็ดครับ สวยไหม โอ้สวยมากเลย อะไรนะบึงอะไรนะ บึงพลาชัยร้อยเอ็ดครับ อันนี้ที่ส่อง ต้องหยอดเหรียญด้วย เนี่ยบรรยากาศน่ามาเที่ยวครับสวยมากเลย อันนี้เราอยู่ที่ชั้น31เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปอีกชั้น มันสูงมากเลย ดูบรรยากาศแล้วสวยมากครับ เชิญชวนมาเที่ยวครับ เมือง101 เมืองร้อยเอ็ด อ๋อ นี่เดินขึ้นใช่ไหม เราจะเดินขึ้นไปอีกกี่ชั้น อีก2ชั้นเหรอ 31 32
เจ้า
อันนี้สวยมาก
อย่าได้เหงาเซาไข้ให้โรคาหายสวง สุขในทรวงลื่น
ตรงนี้จะเป็นชั้น 32 ครับ โอ้ เดินขึ้นไปอีก อันนี้ก็สวย เราจะถ่ายไม่ได้หมดทุกมุมครับ นี่จะมีกระรอกครับ อันนี้แคน อันนี้โหวต อันนี้ชั้นที่เท่าไหร่ทำไมมันแคบเนี่ย35เหรอ โอ้โห ชั้นนี้สูงมาก
อันนี้ไม่มีอะไรหรอ
ไม่มีอะไรกั้นเลยเหรอ โอ้อันตรายเลย จะขึ้นเล่นแล้วเนี่ย ชั้นที่35ว้า อีกชั้นหนึ่งเหรอ อุ้ยดูตรงเนี้ยหนู
เชิญค่ะเปลี่ยนรองเท้า
ห้องพระชั้นสุดท้ายอ้าวลอง เราเปลี่ยนรองเท้าดูก่อน บอกว่าห้ามกระโดดด้วย เปลี่ยนรองเท้าครับ กระจก อู้ใครจะกล้าไป หนูกล้าไปไหม โอ้สวยมากเลย อันหนูไม่กล้าไป อุ้มไม่กล้าไปเลยครับ แต่มันสวยมากวิวสวยมากครับข้างบนเนี่ย นี่แหละเมืองร้อยเอ็ดครับ โอ้มีพระใหญ่ เฮ้ยไอ้หนูทำไมกล้าวะ อันนี้เราไม่กล้าไปนะเป็นกระจกครับ ตรงนี้จะวิวสกายวอล์กมีกระจก ห้ามกระโดด ลมเย็นมาก ไปอีกครับอีกหนึ่งชั้น ชั้นสุดท้าย ชั้นเขาเรียกว่าอะไรนะพระ พุทธวิมาน มงคล อันนี้จะเป็น ห้องพระครับ ตรงนี้ จะมาอธิษฐานเอาอะไรก็ได้ ตามจิตปรารถนาครับ ตรงนี้จะเป็นสุดท้ายแล้วครับ ชั้นสุดท้ายแล้ว เสร็จสิ้น อันนี้ชั้นอะไรเหรอสุดท้ายเนี่ย
35
35 มี 35 ชั้น นี่เรามาพามาเที่ยวชมแล้วครับ ก็มีบันไดเดินลง 35 ชั้นแต่ว่ามันเหนื่อยเราเดินแค่ 2 ชั้นพอ เราพามาเที่ยวครับ ใครอยากมาก็ เรียนเชิญครับ
ให้มีความสุขล้นเกินคนในโลก ทุกข์โศกฮ้ายหายฮ้อนสู่โลกสำแดง
อันนี้ลงบันไดเลยนะ ลงบันไดเลยไม่ใช่ลงลิฟต์เหรอ อ๋อ สุดท้ายแล้วครับ เราจะลงไปข้างล่าง บรรยากาศมัน เวิ้งว้างยังไงไม่รู้